เอาละค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายนะคะกับการถามตอบทุกคำถามเลยนะคะที่คุณผู้ชมฝากกันเอาไว้นะคะกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะแล้วก็เช่นเคยนะคะวันนี้คุณผู้ชมที่โทรเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาสุขภาพกัน 023547104-5 นะคะสามารถโทรเข้ามา2สายแรกนะคะก็ได้รับกันไปนะคะสำหรับเสื้อยืดรามาไอดอลนะคะที่เตรียมเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมนะคะเราพูดคุยกันอยู่นะคะกับอาจารย์แพทย์หญิงศิริสุชาโสภณคณาภรณ์ค่ะและอาจารย์นายแพทย์อุษณรัตน์อนุรัฐพันธ์นะคะมาดูกันต่อกับอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่ฝากเรื่องราวกันเอาไว้นะคะเดี๋ยวเรามีภาพของครอบครัวนี้มาให้ ได้ดูกันด้วยนะคะแนะนำกันทุกคนเลยสำหรับ ครอบครัวของน้องพัตเตอร์นะคะก็คือนี่จะมีคุณแม่นะคะ ของน้องพัตเตอร์ด้วยคุณแม่เนี่ยจะมีลูกอยู่2คนนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมๆกันนะคะ คุณแม่มีลูก2คนค่ะคนโตเนี่ยอายุ10ขวบนะคะส่วนคนที่2ชื่อพัตเตอร์นะคะนี่คุณแม่เสื้อน้ำเงินนะคะคนที่2ชื่อน้องพัตเตอร์มีนิสัยที่คุณแม่หนักใจมากๆเลยคือหวงของนะคะแล้วก็ชอบแกล้งพี่บ่อยๆนะคะคุณแม่มีคำถามมาฝากเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะเราไปฟังคำถามแรกจากคุณแม่กันเลยนะคะ
อยากจะถามว่าทำยังไงให้ คนน้องอ่ะไม่ทำร้ายพี่อะค่ะและคิดว่าตัวเองถูกเสมออยากมีแนวทางแก้ไขอะค่ะ แย่งของจากมือพี่หรือไม่ก็ตีพี่กับของเล่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นะคะคำถามที่คุณแม่หนักใจนะคะเมื่อสักครู่เสียงลมจะแรงตอนเราไปถามไปถ่าย
อืมครับ
VTR เพราะว่าฝนใกล้จะตกแล้วอาจจะมีเสียงลมรบกวนพอสมควรนะคะทวนคำถามนิดนึงคุณแม่ถามไว้ว่าทำยังไงดีอะน้องชอบทำร้ายพี่คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกไปหมดเลยชอบแย่งของจากพี่มาอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ทำไงดีคะ
คือจริงๆ <coughs> ที่อยากรู้เนี่ยคืออยากรู้ว่าอายุเท่าไหร่
ค่ะ
ของน้องอะค่ะก็คือเพราะว่าอายุเนี่ยอาจจะเป็นตัวบอกว่าทำไมน้องถึงทำพฤติกรรมแบบนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดน้องในเหมือน
อือฮึ
VTR แรกที่แบบว่าอายุประมาณ11เดือนเนี้ยค่ะที่ยังไม่สามารถสื่อสารได้เขาก็ยังไม่รู้วิธีขอของจากพี่หรือว่าไม่มียังไม่พัฒนาการด้านภาษาเนี่ยยังไม่ได้เต็มที่เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วพัฒนาการอารมณ์เขาก็ยังไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เกิดมีการตีหรือว่ามีการแย่งของกันได้คือเหมือนเขาอยากได้แต่เขาไม่รู้จะพูดยังไง
อือฮึ
แต่อันเนี้ยหมอไม่มั่นใจว่าน้องเนี่ยอายุเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
อย่างแรกอาจจะต้องดูสิ่งแวดล้อมที่เลี้ยงก่อนว่าที่เขาตีเนี่ยเพราะเขาเห็นหรือเปล่าว่าการตีเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับได้ซึ่งในปัจจุบันเราพยายามรณรงค์แล้วว่า ไม่ว่าลูกทำผิดอะไรก็คือการตีเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะตอบปัญหาและไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ปัญหาว่าจะไม่ให้ลูกทำพฤติกรรมนั้นในอนาคตแต่กลับเป็น
อือฮึ
สิ่งที่จะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่าการตีเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับได้เพราะว่า
เลียนแบบได้อืม
ใช่คุณพ่อคุณแม่ยังทำเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนทำไม่ดีกับเขาเขาก็สามารถไปตีได้อันนี้จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเลียนแบบแล้วก็เอามาใช้กับสิ่งแวดล้อมหรือสังคมที่เขาอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นอย่างแรกอาจจะต้องถามก่อนว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหมือนเวลาสอนลูกเวลาลูกคนนึงถูกคนนึงผิดไปตีคนที่ผิดหรือเปล่าแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเนี่ยแหละคนผิดต้องถูกตีเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาถูกนะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องตีคนที่ผิดอันนี้อาจจะต้องเป็นพฤติกรรมที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องลองสังเกตดูว่าการเลี้ยงดูที่บ้านหรือว่าญาติในบ้านปู่ย่าตายายเป็นยังไงอะค่ะแล้วก็จะได้ช่วยกันแก้
อืม อือฮึ อืมนะคะสำคัญเลยเรายัง
นะคะ
ครับ
ไม่ทราบนะคะข้อมูลเพราะว่าคนโตเนี่ย10ขวบแต่ไม่ได้บอกข้อมูลว่าคนเล็กเนี่ยอายุเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะกับคำถามที่2นะคะจากคุณแม่เชิญค่ะ
3 ขวบ4 เดือนค่ะ พอดีเขาน้ำเหลืองไม่ค่อยดีเวลาโดน มดหรือว่ายุงกัดนะคะจะมีแผลดำไม่ทราบมีวิธีการแก้ไขหรือทำให้หายไหมคะแผลเขาจะ ดำตลอดไปหรือเปล่าคะ
อืมนะคะหลายคนใช้คำพูดว่าน้ำเหลืองไม่ดีอันนี้หญิงไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่จริงนะคะน้ำเหลืองไม่ดีโดนอะไรนิดหน่อยก็จะกลายเป็นแผลดำแล้วนะคะรักษานี่ก็จะแบบคือคุณแม่กังวลว่าไอ้แผลดำๆต่างๆเนี่ยพอโตขึ้นแล้วมันจะหายไหม
ครับ อือฮึครับ ครับ
นะคะถ้าได้ยินไม่ผิดนะเมื่อกี้ได้ยินว่า3ขวบ4เดือนอะไรหรือเปล่าสักอย่างหนึ่งคนเล็กหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจ
ครับ
ค่ะ
กรณีนี้ยังไงดีคะอาจารย์
ครับผมในเรื่องของปัญหาที่คุณแม่กังวลว่าน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยคือจริงๆตามศัพท์ของทางการแพทย์เนี่ยเราจะไม่ได้มีคำว่าบอกว่าเป็นน้ำเหลืองไม่ดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออย่างที่คุณแม่บอกก็คือมีการโดนเหมือนกับโดนแมลงกัดโดนแผลอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเอามือไปเกานะครับก็ทำให้แผลตรงนั้นนะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อนะครับพอมันติดเชื้อเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นพอแผลหายเนี่ยเป็นลักษณะปกติของร่างกายที่พอแผลหายแล้วจะกลายเป็นรอยดำอยู่ชั่วคราวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรอยดำเนี่ยถึงจะค่อยๆจางหายไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปกติก็จะสามารถค่อยๆดีขึ้นตามวัยได้เนื่องมาจากอะไรก็คือเนื่องมาจากในเรื่องของการดูแลสุขลักษณะส่วนตัวเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ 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 อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับสามารถที่จะดูแลความสะอาดได้ดูแลความสะอาดของมือได้เวลามีแผลไม่ไปแคะแกะเกามันมากก็เลยทำให้ปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อหลังจากโดนแมลงหรือโดนแผลอะไรเงี้ยเป็นน้อยลงเรื่อยๆ
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ก็คือถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยอันที่หนึ่งก็คงจะต้องถ้าเขามีบาดแผลโดนมดกัดโดนอะไรเงี้ยแล้วมันมีคันก็คืออาจจะต้องทายาบางตัวก็คืออาจจะเป็นยากลุ่มสเตียรอยด์อ่อนๆที่จะทำให้ปัญหาในเรื่องของอาการคันเนี่ยไม่มี
อาการคันอา
นะครับแล้วอันต่อไปก็ดูในเรื่องของมือนะครับว่ามือเนี่ยเล็บยาวไหมดำไหมตัดเล็บบ้างหรือเปล่าล้างมือบ้างไหม
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับอันนั้นเนี่ยก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่เราก็เจอบ่อยๆบางคนมานี่เล็บดำปี๋เลยทีเดียว
อือฮึ
นะครับ
<laughs> แต่หญิงใช้วิธีการลูกคะอย่านะคะ
อืม
<laughs> เกาแล้วเดี๋ยวเป็นแผลเป็นไม่สวยนะเด็กผู้หญิงก็จะง่ายหน่อยว่าแบบ
<chuckles> อา
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าความไม่สวยมานี่เขาก็จะไม่ค่อยทำจะให้
อืม
ค่ะ
ใช้วิธีแบบเอามือลูบเอาหรือว่าแบบ
อืม
ค่ะ
เคาะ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 หรือแบบเอาน้ำแข็ง
ครับ
ประคบเอาความเย็นเข้าข่มหน่อยว่ามันอาจจะทำให้ช่วยทุเลาขึ้นหรือว่าก็
ค่ะ
อืม
ใช้ยาอย่างที่อาจารย์บอก
ครับผมใช่
ใช่
นะคะเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องเชื้อโรคอันนี้
ครับ
อืมแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการรักษาที่ปลายเหตุแต่ว่าจริงๆก็คืออาจจะดูต้นเหตุว่าที่เป็นอย่างเช่นแมลงสัตว์กัดต่อยเงี้ยก็คืออย่างยุงอย่างเงี้ยค่ะเราก็แนะนำว่า
สำคัญนะคะ อือฮึ อือฮึ
นอกจากที่จะทำให้เกิดเป็นแผลเป็นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของไข้เลือดออกด้วยเพราะ
อืม
อือฮึ
ฉะนั้นก็ จะต้องแนะนำว่าป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดจะดีกว่าที่โดนยุงกัดแล้วค่อยมาทายาก็อาจจะต้องแบบ
อือฮึ
ไม่ไปในแหล่งที่มันดูแบบมืดครึ้มที่จะมียุงหรือว่าการใส่เสื้อที่แขนยาวขายาวหรือว่าการทายากันยุงสำหรับเด็กไว้ป้องกันในช่วงที่แบบจะต้องไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เสี่ยงสำหรับโดนยุงกัดนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึถามเลยค่ะอาจารย์หญิงประโคมไปเลยค่ะเพิ่งพาลูกไปเที่ยวมาแล้วแบบว่าเห็นว่ามันมียุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทาทั้งครีมทากันยุง
ค่ะ
ครับ
แปะทั้งสติกเกอร์ทั่วชุดลูกไปหมดแล้วก็มีข้อมือที่เขาแบบว่าไว้หยดน้ำยาเหมือนตะไคร้หอม
<chuckles> ค่ะ
อืม
อ่ะเพื่อที่จะแบบว่าเวลาตะไคร้หอมเรามีเราก็จะช่วยไม่ให้ยุงมากัดมา
ครับ
ค่ะ
ตอมอะไรเงี้ยการใช้ของอะไรต่างๆเหล่านี้เยอะเกินไปอ่ะมันอันตรายไหมคะอย่างเช่นมันอาจจะมีสารเคมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจารย์
อืม
จริงๆต้องซื้อผลิตภัณฑ์ที่สำหรับเด็กอะค่ะในปัจจุบันที่หมอเห็นเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ1-2ยี่ห้อไม่บอกไม่เอ่ยนามแต่ว่าต้องไปที่มีขายตามร้านขายยาก็มีเอาก็คือต้องบอกเขาว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กเพราะว่าของผู้ใหญ่ที่เราใช้กันไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ ค่ะ
ยี่ห้อที่ใช้มานานแล้วเงี้ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมีผสมอย่างแรกก็คือเรื่องของกลิ่นมีผสมเป็นแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ผิวหนังเด็กเนี่ยระคายเคืองอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อก็ไปร้านขายยาแล้วก็บอกว่าขอยากันยุงชนิดที่ใช้สำหรับเด็กนะคะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเด็กเล็กๆนะคะก็ควรจะอะไรที่มันอ่อนๆหรือว่าสำหรับ
อืม
ค่ะ
เด็กเอาไว้ก่อนนะคะนี่ดีที่สุดไปที่อีกหนึ่งคำถามนะคะจากคุณแม่เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
น้องพัตเตอร์อายุ3 ขวบ 4 เดือนนะคะ เขาชอบเอาแต่ใจตัวเอง เวลาไม่ได้อะไรก็จะร้องไห้นิดนึงอะค่ะเช่นเหมือนเพื่อนจะไปดูหนัง Jurassic Park อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเป็นหนังของเขา เขาก็จะออกอาการร้องไห้แต่ถ้าคนไหนเขาพอใจจะให้ไปดูเขาก็ยอม มี
อืมนะคะปัญหานี่เป็นน่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณแม่ลูก
ครับ
ค่ะ
ชอบเอาแต่ใจนะเขาบอกว่าของทุกอย่างเนี่ยคิดว่าเป็นของตัวเองไปหมดเลยแม้กระทั่งไปดูหนังก็ยังคิดว่าเป็นหนังของตัวเองเธออย่ามาดูหนังฉัน
อืม ใช่ครับ
<laughs> ไม่ให้ดู
อืม
ยังไงดีคะอาจารย์
คืออันเนี้ยจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรบ่มนิสัยตั้งแต่เด็กๆคือถ้าเกิดตะกี้คุณหญิงบอกว่าได้ยินว่าเหมือนอายุ
อือฮึ
ใช่ 3
3
อา 3 ขวบ
ขวบ 4
ปี
4 เดือนอือ
เดือนใช่
ใช่
ฮึ
ครับ
ซึ่ง อาจจะ ต้องตั้งใจเปลี่ยนแปลงนิดนึงเพราะว่า3ขวบ4เดือนคือเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าเขาทำอะไรหรือไม่ทำอะไรได้บ้างคือเขาจะรู้ขอบเขตของตัวเขาเองซึ่งคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวได้กำหนดมาแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้เมื่อเราจะไปเปลี่ยนกรอบของเขาเนี่ยมันก็จะใช้พลังเยอะนิดนึงอะค่ะซึ่งอย่างแรกอาจจะต้องสอนให้เขารู้จักการแบ่งปันคืออาจจะต้องบอกว่ามันไม่มีของของใครก็คืออย่างเช่นสมมติถ้าของของพี่
อืม อือฮึ ค่ะ
เราอยากจะไปเล่นอันนั้นก็เป็นของรักพี่พี่ก็ยังสละให้เราเล่นเพราะฉะนั้นเราเป็นครอบครัวเดียวกันก็จะต้องรู้จักแบ่งปันกัน
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิด มีเหตุการณ์ที่เขาโดนแย่งของของเขาไปเราก็อาจจะเราถ้าเกิดเขาเกิดร้องไห้หรือโกรธหรือโมโหอย่างแรกที่คุณพ่อคุณแม่ทำได้คือจะต้องแสดงความเข้าใจเขาว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงยังไม่บอกว่าใครถูกใครผิดนะคะก็คือ
อืม อือฮึ
แม่เข้าใจว่าเนี่ยตอนนี้ลูกเล่นของอยู่แล้วมีคนแย่งลูกไป
อือฮึ
อันที่สองนอกจากเข้าใจแล้วก็ต้องบอกว่าแต่ว่าอันนั้นน่ะเป็นของที่พี่ก็เล่นได้ ลองไปเล่นอย่างอื่นก็คือเหมือนหาทางเลือกให้เขาเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช่แพ้หรือชนะแต่เขารู้สึกว่าเขาก็มีช้อยส์อื่นที่อาจจะดูน่าสนใจกว่า
อืม อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดเขาหมายถึงว่ารู้จักแบ่งปันและรู้จักการให้ของคนอื่นคุณแม่ก็อาจจะมีการชื่นชมหรือว่าอาจมีการให้รางวัลแบบเหมือนคล้ายๆให้ดาวแล้วก็ค่อยไปสะสมแต้มแต่ว่าไม่ใช่ให้รางวัลแบบพอยอมปุ๊บแล้วก็ต้องให้รางวัลเลยเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนการให้รางวัลที่เด็กไม่สามารถอดทนรอได้
อื
ก็อาจจะทำให้เขาเหมือน
ม
จะเสียสละอันเนี้ยเพราะว่าอยากได้สิ่งใหม่อันเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่จะต้องทำอะค่ะ
อือฮึก็คือต้องให้สะสมแล้วก็ต้องให้รู้จักรอด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำอย่างงี้แล้วมันได้ทำอย่างงั้นแล้วมันได้ก็จะเป็นแบบ
ค่ะใช่
ครับ
นิสัยติดไปเลย
ค่ะ
แต่หาของรางวัลแลกกลับมา
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่สัมพันธ์กับข้อแรกที่คุณแม่ถามถึงก็คือเวลาคุยกับพี่แย่งของเล่นพี่อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่อาจจะต้อง
ค่ะ ยังอา
อาจจะยังไม่ต้องไปถึงเพื่อนมาถึงพี่เนี่ยก่อนนะครับว่าอันเนี้ยเนี่ยของพี่พี่เล่นอยู่ก็คือต้องเป็นสิทธิ์ของพี่ว่าพี่จะอนุญาตให้
อืม ใช่
น้องเล่นด้วยไหมนะ
อืม
ค่ะ
ครับเขาต้องเคารพในสิทธิ์ของพี่ก่อน
อือฮึ
นะครับก็ปัญหาแรกที่คุณแม่กังวลก็คือในเรื่องของมีการทำร้ายร่างกายพี่หรือว่าคิดว่าตัวเองถูกแย่งพี่ตลอดเนี่ยก็จะ
อืม
อือฮึ
น้อยลง
อืม
อืมนะคะสำคัญเลยอะคุณผู้ชมต้องให้เขาแบบรู้จักรอนะคะว่าอะถ้าอยากเล่นก็รอแล้วกันรอพี่
นะครับ
ใช่
เบื่อแล้วเดี๋ยวหนูค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวสำคัญในอนาคตด้วยนะคะเวลาบางทีไปร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
จะกินจะหิวโอ้โฮโวยวายลั่นร้านเลยลูก
เออ
อืม
หยีเคยผ่านมาแล้วหมดทุกอย่าง <laughs> เอาแนวน่ากลัวมากด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่อยู่ที่การฝึกฝนของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะอาจจะต้องอดทนสักนิดหนึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับอาจารย์แพทย์หญิงสิริสุชาโสภณคณาภรณ์นะคะและอาจารย์นายแพทย์อุษณรัตน์อนุรัฐพันธ์ค่ะจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับ
ติดตามรายการกันได้นะคะคุณผู้ชมเป็นประจำเลยจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงนะคะกับ Rama Kid D Live ใครอยากจะฝากคำถามเพิ่มเติมนะคะเข้าไปได้เลยในแฟนเพจนะคะ www.facebook.com/ramachannel ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ